สวัสดีทักทายเพื่อนๆชาวเฟซ กอกถุงหน่อไม้ครับ ไปตัดหน่อไม้มาว่างั้นนี่ เบิ่งเหี่ยเปียกเต็มตัวอยู่ <laughs> คนอ้วนสมบูรณ์เลี้ยเงียหลาย นี่ครับ โอ้ หน่อใหญ่ๆ อวบๆครับ เอาไปให้เพิ่น หน่อไม้กับประโยชน์หลายอย่างเลยนี่ครับ อวบๆเลย ขาวจั๊วะ <laughs> เฮ็ดอีหยังกินก็แซ่บครับ แกงเปอะ แกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ หน่อไม้สดเนาะ อันนี้คือบอกถึงเรื่องหน่อไม้สดไปทำ ตอนไก่หน่อ แกงไก่ กะทิไก่ ใส่หน่อไม้สดนี่สิ โอ้ แซ่บ ผู้ใดเคยกินนะครับเนาะ หน่อไม้นี่บ่แม่นจะว่าเป็นอาหารหลักของคนภาคอีสานเด้ครับ หลายๆภาคเขาก็กินคือกัน ภาคใต้เขาก็กิน ภาคใต้นี่เขาจะไปเฮ็ดไอ้นั่นนะครับเนาะ อีหยัง แกงเหลืองนะครับ แกงเหลือง ฝานหน่อไม้แผ่นๆนะครับ หน่อไม้แผ่นดองนะครับเนาะ เพิ่นสิดองแล้วก็ไปเฮ็ดแกงเหลืองมาที่นี่ครับ อวบๆเลยครับ บ่ธรรมดา ไผ่กิมซุงนะครับ อวบๆเลย งามๆ นี่นะครับ ถุงหนึ่ง 10 กิโลก็ประมาณส่ำนี้แหละครับนี่ สำคัญ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ